เอ๊ะถ้า มาถ่ายรูปเนี่ย
อยากให้พูดถึงแรงบันดาลใจในการเอ่อวาดภาพเกี่ยวกับป่าชุ่มน้ำที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวพูดถึงชิ้นนี้ฮะพอดีพื้นเพจริงๆผมก็เป็นคนลุ่มน้ำอิงเหมือนกันนะฮะก็มันมี อ่า มันมันมี น้ำอิงแถวบ้าน แต่ก่อนมันจะมี อ่ามีเรื่องเล่าอยู่ก็เป็นเป็นเรื่องจริงเนี่ยคือคือมันเป็นช่วงของน้ำลึกแล้วก็มี มีคนที่บ้านเป็นผู้หญิงนะเขาไปจมน้ำตรงนั้นนะแล้วเขาก็ตั้งชื่อว่าวัง ตรงนั้นเขาเรียกว่าวังเพราะมันเป็นร่องน้ำลึก แล้วคนตายเขาชื่อชื่อตูมเขาเรียกว่าวังอีตูมมาตลอดตั้งแต่เด็กจนถึงโตแล้วก็ก็เลยมีความมีความรู้สึกว่าตรงนั้นอ่ะเป็นพื้นที่ที่น่ากลัวสำหรับตัวเองเพราะว่าสัมผัสแล้วก็มัน เราเราไปน้ำอิงทีไรนะเราจะเจอ พ่อบอกว่าเนี่ยอย่าไปใกล้ว่าเป็นวังอีตูมวังอีตูมน้ำมันลึก มันก็เลยเป็นอะไรที่ฝังใจมาตลอดว่าเออมันเป็นพื้นที่น่ากลัวแล้วก็ก็เลยนำนำมามาเสนอเป็นรูปจิตรกรรม อ่าเป็นลักษณะภาพบรรยากาศของของเรือที่เป็นบรรยากาศเหมือนเรือเหมือนวิญญาณอะไรเงี้ยแล้วก็มีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่ตาย ตายตายทั้งต้นอะไรเงี้ยแล้วก็บรรยากาศที่มันเป็นสนุกเสน่ห์ประมาณช่วงค่ำๆก็สื่อสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกความความกลัวของตัวเองแล้วก็มามาใส่ภาพตรงนี้ฮะ
ครับ แล้วเอ่อในพื้นที่ป่าชุ่มน้ำเนี่ยครับที่แม่น้ำอิงเนี่ยเราเราอยากเผยแพร่ออกไปให้คนนอกได้รู้ยังไงบ้างครับ
ก็ สิ่งที่สัมผัสแล้วก็สิ่งที่ตัวเองรับรู้มาบางส่วนมันก็เป็นเรื่องของ ของ ธรรมชาติที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะผมก็เลยว่าบางทีเราทำอะไรมากกว่าธรรมชาติหรือว่าไป จำกัดหรือว่าทำทำลายหรือว่า ไปทำให้มันเส้นทางน้ำเปลี่ยนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีส่วนเพราะพักหลังผมรู้สึกว่ามันมีการกั้นเขื่อนหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่มันมันเกี่ยวกับการไม่ธรรมชาติอะมันเกิดขึ้นแล้วผมว่ามันมันก็ทำให้ ไม่ไม่สมดุลของเรื่องของวัฏจักรของชีวิตของเรื่องป่าของเรื่องของธรรมชาติเนี่ยผมก็เริ่มอยากว่าเออถ้าถ้ามีอะไรที่อยากสื่อก็น่าจะสื่อถึง อะไรที่เป็นธรรมชาติก็คงให้เป็นธรรมชาติที่สุดอะประมาณนี้
ครับอยากให้พูดถึงการ ที่มาจัดนิทรรศการป่าชุ่มน้ำอะครับเรามีวัตถุประสงค์ยังไงแล้วก็เราอยากเปิดอยากให้คนภายนอกรู้จักป่าชุ่มน้ำยังไงครับ
อ๋อ ก็หน้าที่ของศิลปินครับ ฉะนั้นได้ไปสัมผัสกับ ป่านะครับเป็นป่าป่าชุมแสงนะครับ เป็นเป็นต้นส้มแสงหรือว่าอันนี้ครับที่ชาวบ้านเขาว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์ เกี่ยวกับป่าไม้ผืนผืนสุดท้ายแถวนั้นนะครับ เพราะว่าต้นไม้นี้ก็มีอายุราวๆเป็นหลายหลักร้อยปี นะครับ แล้วก็เป็นเป็น ป่าที่ว่าสร้างอาหารให้ชาวบ้านครับ ก็เลยไปไปสัมผัสแล้วประทับใจป่านี้แล้วก็บันทึกไว้ครับบันทึกเป็นงานศิลปะ ครับ
เรา ที่เรานำงานศิลปะของเรามาจัดแสดงครั้งนี้ครับมีมีจำนวนกี่ภาพครับ
ก็มีทั้งหมด ยี่สิบ กว่าภาพนะครับ เป็นทั้งหมด สิบเอ็ด ศิลปินครับ ครับ
ภาพทั้งหมดนี้เราจะมีการประมูลจำหน่ายด้วยไหมครับ
ก็มีการนิทรรศการแล้วก็ตั้งราคาจำหน่ายครับ ประมูลครับ แล้วก็นำบางส่วนก็นำรายได้ไป ช่วยเหลือเกี่ยวกับ ผืนป่านะครับ เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนต่อไป